สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง เมื่อป๊ายปายโอริโอ้ มาในลุคสาว นุ๊กธนดลถึงกับโพสต์เองว่า คู่จิ้นที่หลายคนรู้จักและชื่นชอบ ติดตามผลงานพวกเขาสำหรับ นุ๊กธนดล ป๊ายปายโอริโอ้ ที่ไม่ว่าพวกเขาจะเจอดราม่าถาโถมมาขนาดไหน ก็จับมือฝ่าอุปสรรคต่างๆด้วยกันมา และเดินหน้าฟ้องผู้ที่ทำให้เขาเสียชื่อเสียง เสียหายอันเกิดจากความเข้าใจผิด ล่าสุดนุ๊กโพสต์ภาพคู่ปาย จากแอปแต่งให้ปายผมยาวในแคปชั่น สวยอยู่เด้เพื่อน งานนี้ทำเอาปายถึงกับบอกว่าชีวิต ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับ ก็ฮือฮาความน่ารักความสวยแปลกตาของปายจำนวนมาก